โอเค เอาใหม่นะครับ เริ่มใหม่เลย อาจารย์ขออนุญาตแชร์หน้าจอหน่อยนะครับ นำเสนอทันที นี่เลย โอเค เห็นหน้าจออาจารย์หรือยังครับ ทุกคนครับ โอเค ตอนนี้อาจารย์มาที่หน้าเว็บ Joomla นะครับ แล้วไปที่ดาวน์โหลดนะครับ เห็นไหมมันจะมีเวอร์ชัน5 กับเวอร์ชัน4 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรา จัดกันเวอร์ชัน4 เนาะ เนี่ยเขาบอกว่า 4 เนี่ยพัฒนาอัปเดตจาก 3.10 นะครับ เมื่อคืนมีเพื่อนทักมาบอกว่าหา template ยากมาก อาจารย์ก็เลยตัดสินใจ นะครับ ดาวน์โหลด 3 เลยครับ เนี่ยครับนะครับ มาที่ดาวน์โหลด มาที่รุ่นที่เขาไม่ได้พัฒนาแล้วนะครับ อาจจะเป็น Joomla 3 แต่คนก็ยังใช้เยอะอยู่นะครับ อาจารย์ก็โหลด 3.10 มานะครับ ก็โหลดมาเลยนะครับ พอโหลดมาแล้วก็เข้า FTP นะครับ โหลดมาแล้วก็เข้า FTP นะครับ อาจารย์ ก็อัปโหลดขึ้นไปนะครับ อัปโหลดขึ้นไปนะครับ นี่ ในนี้นะครับ อัปโหลดขึ้นไปก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ถ้า Joomla เวอร์ชัน3นะครับ อาจารย์ยังไม่รู้ว่าเมื่อคืนอัปโหลดสำเร็จหรือเปล่านะครับ อัปโหลดทิ้งไว้ ลองเป็นภาษาไทยนะครับ ชื่อเว็บไซต์ เว็บจำหน่ายต้นไม้ อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ก็ใส่คำอธิบายเข้าไป อีเมลก็อีเมลจริงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราลืมมันก็จะ รีเซ็ตอีเมลให้เรานะครับ อันนี้ก็ใส่ชื่อแอดมินได้เลยนะครับ นี่อาจารย์ใส่แอดมิน 9999 นะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าก็ใส่กี่ตัวก็ได้นะครับ 9999 นะครับ แค่นี้แหละครับ เสร็จแล้ว กดต่อไป นะครับ ก็มาถึงชื่อฐานข้อมูล ชื่อผู้ใช้ฐานข้อมูลนะครับ สกล root 66 นะครับ รหัสผ่านอะไรครับ รหัสผ่านอะไรครับ ตอบนะครับ 1 2 3 4 5 6 โอเคนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน สกล db 66 นะครับ อันข้างบน root อันนี้เป็น database อันนี้ไม่ต้องใส่แล้วคำนำหน้ามันจะ random ให้เรา เสร็จครับ ต่อไป นะครับ ต่อไป เสร็จแล้วนะครับนี่ แล้วก็ติดตั้งเลยครับ บอกเลยว่า Joomla เร็วมาก เห็นไหมครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว พอติดตั้งเสร็จให้กดลบโฟลเดอร์ install ครับ ลบออกนะครับ ถ้าไม่ลบออกมันก็จะติดตั้งใหม่อยู่เรื่อยนะครับ ลบโฟลเดอร์ install ลบแล้ว เรียบร้อยนะครับ ดูหน้าเว็บ เห็นไหมครับ มาแล้ว นี่คือหน้าเว็บ Joomla เวอร์ชัน3 นะครับ slash administrator นะครับ เข้าหลังบ้าน แอดมิน 9999 ของอาจารย์นะครับ นี่ ล็อกอินนะครับ นี่คือหลังบ้าน เห็นไหมครับ หลังบ้านภาษาอังกฤษ นี่หลังบ้านภาษาอังกฤษ แล้วก็หน้าบ้านกดตรงนี้ก็ได้นะครับ ด้านขวา นี่คือหน้าบ้าน ก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับพวกนี้ โอเคนะครับ มาแล้วเรียบร้อย เปลี่ยนภาษาครับ เปลี่ยนภาษาครับ เริ่มเลยนะครับ เปลี่ยนภาษาของเมนูกับเปลี่ยนภาษาของหน้าเว็บก่อน ไปที่ language เห็นไหมครับนี่ตรงนี้เนี่ยครับตรงนี้ครับนี่ language แน่นอนครับมันไม่มีไทยครับตอนนี้ ไม่มีเลย ก็ install language ตรงนี้นะครับ นี่ ก็พิมพ์คำว่าไทยครับ อุ้ยไทยแล้วก็ค้นหามาแล้วครับ กด install ครับ แค่นั้นแหละครับ ภาษาไทยก็จะเข้ามาใน Joomla ของเรา Joomla 3นะครับ ใน Joomla 3ของเรานะครับ มาแล้วเรียบร้อยนะครับเอาใหม่นะครับ กดไปที่ language อีกรอบหนึ่งเห็นไหมครับ มีภาษาไทยมาแล้ว อันนี้ในส่วนของ site เห็นไหมครับ มันจะเบี่ยงเป็น site กับแอดมิน site ก็เป็นภาษาไทยเห็นไหมครับ มา refresh เห็นไหมครับ ก็จะเป็นลืมรหัสผ่านเห็นไหมครับ จบจำการเข้าสู่ระบบเห็นไหมครับ เป็นภาษาไทยแล้ว เสร็จแล้วก็ฝั่งแอดมินนะครับ นี่คือฝั่งนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับอย่างตรงนี้นะครับเนี่ยนี่ไทยเห็นไหมครับ กลายเป็นภาษาไทยหมดแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว ไทยหมดแล้วครับ นี่คือขั้นตอนแรกที่เราจะต้องทำขั้นตอนแรกที่เราจะต้องทำนะครับ ทีเนี้ยมันจะมีเทคนิคเยอะนะครับเมื่อวานอาจารย์ส่งลิงก์ template ให้แล้วเนาะอาจารย์ส่งลิงก์ template ให้แล้วอาจารย์จะลง template นะครับอาจารย์ก็ไปที่ติดตั้งส่วนเสริมครับ ตรงนี้ก็ได้เห็นไหมครับ เมนูมันจะไม่เหมือนกันกับ Joomla 4เลย <laughs> ติดตั้งส่วนเสริม แต่มันก็อยู่แถวๆนี้แหละครับนะครับ เลือกไฟล์นะครับอาจารย์มีภาพสองภาพแล้วอาจารย์เนี่ยอาจารย์โหลดมาแล้วเนี่ย JU Joomla 90 เนี่ย อาจารย์โหลดมาแล้วเนี่ย ที่อาจารย์ส่งลิงก์เมื่อวานแหละครับเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย ได้มาแล้ว เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว ไปดูอีกรอบนึงนะครับ Template มาแล้วครับ JU 90 แต่เขาไม่แสดงตัวอย่างให้เรานะครับ อาจารย์ไม่ถึงไม่แสดงอาจารย์ก็กดตรงนี้เลยก็ได้นะครับ Set default มาดูหน้าเว็บไซต์ มาแล้วครับ หัวเว็บมาแล้ว แต่ภาพพวกสไลด์ ภาพหัวภาพเมนู พวกนี้หายไปไหนเห็นไหมครับจำได้ไหมเมื่อกี้ อาจารย์ลองกลับมาที่อะไรอ่ะบิสเดี๋ยวได้อ่ะเห็นไหมครับจำได้ไหมครับว่าเรามีเมนูตรงนี้เห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับทุกคนครับ เห็นปุ่มล็อกอินไหมครับ ฮัลโหลยังอยู่ไหม เห็นไหมครับ แต่พอเราเปลี่ยนธีมปั๊บ เกิดอะไรขึ้นครับ JU 90 หายไปไหม หายไหม ต้องเอาออกมาครับ เพราะว่าแต่ละธีมตำแหน่งไม่เหมือนกัน มาถึงไฮไลท์แล้วนะหนึ่งอ่ะ ลงธีมไม่ยากแล้ว เพราะเป็น Joomla 3นะครับ ไม่ต้องมา template นะครับ ไม่ต้องมาบอกว่าอาจารย์หา template ไม่เจอ อาจารย์เอาหาที่ไหนก็ได้ครับ Joomla 3นะครับ อาจารย์ไปที่ตั้งค่าพื้นฐานครับ นี่นี่นี่ตรงนี้เลยนี่ เอาใหม่ก็ได้นะครับ ระบบ แล้วก็ไปที่ template ตั้งค่าพื้นฐานครับ เนี่ยครับ ดูตำแหน่งโมดูลครับ ดูตำแหน่งโมดูลเปิดซะครับ เปิดแล้วก็บันทึกและปิดครับเนี่ยครับ เปิดตรงนี้ครับ มาแล้วครับ เห็นไหมครับ เป็นรูปตาเห็นไหมครับ กดปึ้ง มีตำแหน่งให้เรียบร้อย เห็นไหมครับ อันนี้คือหน้าหลักจริง ๆ อันนี้คือหน้าแสดงตำแหน่งนะครับ เห็นไหมครับ ตำแหน่งมันมี คือมันเป็นคนละตำแหน่งกับแต่ละธีมจะใช้ตำแหน่งไม่เหมือนกัน เห็นไหมครับ มี right right มี left เดี๋ยวอาจารย์จะเอาปุ่มเมื่อกี้น่ะ ปุ่มเข้าสู่ระบบกับปุ่ม main menu ออกมานะครับ ไปที่ส่วนเสริมโมดูลนะครับ เห็นไหมครับ จะเจอเมนูกับ login เห็นไหมครับ ตำแหน่ง 7 แก้ครับ main menu เปลี่ยนตำแหน่งตรงด้านขวานี่ครับ นี่ครับ เรามี template บีสไม่ใช่ นี่ครับ JU 90 มาแล้วครับ ตำแหน่งไหนล่ะครับ อยากให้มันออกตำแหน่งไหนครับ ออกตำแหน่ง right left ก็ได้นะครับลองดู จะต้องมาดูตำแหน่งมันนะครับ นี่ใน JU 90 เห็นไหมครับ ธีมใครธีมมันนะครับ มันจะละเอียดกว่า WordPress นะ ตำแหน่งพวกนี้ก็เหมือน widget นะครับ อาจารย์ลองดูซิ JU 90 มี right ไหม left ไหมนี่มีแล้วครับ left มาอยู่ด้านซ้าย เห็นไหมครับ แล้วก็กดบันทึกและปิด เอามาอีกรอบนะครับ ส่วนเสริมโมดูล login form เปลี่ยนตำแหน่งครับ เปลี่ยนตำแหน่งมาเป็นเมื่อกี้ left ทีนี้ก็ right แล้วกันเนาะจะต้องมาดู JU 90 นะครับ นี่ JU 90 right อ้าวอยู่ไหนอะ left right right บันทึกและปิด มาดูครับ ดูผลครับ ออกมายังครับ home ออกมาไหมครับ login ออกมาไหมครับ ออกไหมทีนี้อาจารย์จะทำหน้าแรก สอนไปแล้วอาทิตย์ที่แล้วจะไปเนื้อหา ยังไม่มีเนื้อหานะครับ สร้างใหม่ หน้าหลัก หน้าหลักนะครับ หน้าหลัก ยินดีต้อนรับ สู่เว็บ Joomla นะครับ ตัวหนังสือแบบไหนก็ดูเอาแล้วกันนะครับ เอาหัวตัวหนา ตัวรูปแบบ ใหญ่ๆก็ได้แล้วแต่นะครับชิดกลางชิดซ้าย อาจารย์ก็เผยแพร่เลยครับ บันทึกและปิดเลย เห็นไหมแล้วก็กดดอกจันตรงนี้ครับนี่ กดดอกจันตรงนี้ นี่นะครับมาแล้วมาดูหน้าแรกครับ มาแล้วครับยินดีต้อนรับสู่เว็บ Joomla มาแล้วครับ มาแล้วนะครับอาจารย์อยากเอารูปมาลง อาจารย์ไปที่ เนื้อหามีเดีย เอารูปลงก่อนก็ได้นะ เนี่ยครับอัปโหลดเนี่ยตรงนี้ก็ได้ เนี่ยอาจารย์เตรียมให้2รูป Open แล้วก็เริ่มอัปโหลด มาแล้วครับ2รูปนี้มาแล้วเรียบร้อยแล้วอยากเอารูปมาลงตรงเนื้อหาเข้าไปที่เนื้อหาครับ นี่ นะครับ แทรกตรงไหนเอ่ย มีรูปภาพไหมนี่รูปภาพเห็นไหมครับนี่ครับมาลงแล้วนะครับ เพิ่มลงไปในเรื่องก็ได้เห็นไหมครับ ใหญ่ไป โอเคเล็กๆนะครับ จัดกลางนะครับเสร็จแล้ว มาแล้วครับรูปมาแล้วหรือใครไม่อยากมีเมนูฝั่งนี้ก็ลบออกก็ได้นะครับเอามาอยู่ฝั่งนี้รวมกันก็ได้เห็นไหมครับมาอยู่รวมกันให้มันเป็นออกฝั่งเดียวก็ได้ถ้าไม่ถนัดอยากจะมีสองข้าง ทำยังไงครับ โมดูล เอาเมนูไปไว้ ฝั่งขวาครับ นี่ ถึงแล้วปิด มาแล้วครับเมนูอยู่ฝั่งขวาครับหน้าหลักก็จะใหญ่ขึ้นเห็นไหมครับเราก็จะสามารถที่จะ แก้ไข นะครับแก้ไขหน้าหลักให้เป็นรูปภาพที่มันใหญ่ขึ้น ดูดีขึ้นได้อะไรเงี้ยครับ อันนี้อาจารย์อัดไว้ให้แล้วนี่ง่ายๆนะครับเห็นไหมครับ นี่เสร็จแล้วแต่ทีเนี้ย หัวเว็บไซต์ครับ หัวเว็บไซต์นะครับแน่นอน มันจะมีสไลด์ที่อาจารย์หามานะครับมันก็จะมีสไลด์ตรงนี้ด้วย ไฮไลท์อีกนะครับ ไฮไลท์อีกนะครับไปที่ Template เหมือนเดิมครับ Template จำไม่ได้หรอกอาจารย์รอดูวิดีโอเนี่ยครับมาแล้วครับกดเข้าไป เห็นไหมครับมีตัวเลือกมีโลโก้ด้วยนะครับ มีใส่โลโก้ตรงนี้ได้ด้วยนี่ Joomla 24เนี่ยไม่เอาได้ไหม ไม่เอาได้ไหมSelect ไหนอ่ะเอารูปนี้กันเอารูปนี้แล้วกันนะครับ มาแล้วครับแล้วก็ บันทึกและปิด มาไหม เอ้าไม่เปลี่ยนซะงั้นเอามาอีกรอบ โลโก้อ๋อนี่ไงเป็นอัพ default โลโก้กับเป็นอัพโหลดโลโก้ครับนี่ เปลี่ยนเป็นอัพโหลดโลโก้นะครับ มาแล้วเห็นไหมครับ โลโก้ร้านมาแล้วเห็นไหมทีนี้อาจารย์อยากเอาสไลด์นี่สไลด์ตรงนี้ สไลด์ตรงนี้ไปทางไหนนี่ครับ slider เห็นไหมครับ hide ไว้ hidden hidden ไว้นะครับ hidden ไว้อาจารย์โชว์เลย โชว์ที่ไหนโชว์ที่หน้า home เลยครับเห็นไหมครับ เอาภาพไหนภาพแรกโอ้โหได้กี่ภาพเนี่ย ได้7ภาพ เอา2ภาพก็พอนะครับ เอาภาพนี้ เอาภาพนี้ ก็อันนี้ก็เป็นหัวเว็บเรานะครับ แล้วก็บันทึก บันทึกก่อนแล้วกันนะครับ refresh ครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาทั้งหัวเว็บ มาทั้งเนื้อหา เอาเท่านี้พอไหมอาทิตย์นี้ เอาเท่านี้พอไหม หรือเอาเพิ่มอีกครับ พอก่อนพอก่อนเนาะเพราะว่ามันจะมีข่าวประชาสัมพันธ์นะ ข่าวประชาสัมพันธ์หมวดหมู่เรื่องเนื้อหา เอาไว้สัปดาห์หน้าเนาะอันนี้เอาไว้สัปดาห์หน้าเนาะอันนี้เอาสัปดาห์นี้ก่อน เอาสัปดาห์นี้ก่อนนะครับ